คณทายา
โดยทางวัดพระธรรมกายยังคงจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ติสารเนนะสห
และถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ออนไลน์อย่างตลอดต่อเนื่อง
ปัญจ ศีลา
ผ่านทางระบบZOOM
พุทธังสารนังคัจฉามิ
เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันสั่งสมบุญ ซึ่งมีศูนย์กลางพิธีการประกอบพิธีกรรม
ยามปีพุทธังสารนังปิธัมมังสารนังคัจฉามิตา
จากหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี และในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของสาธุชน
เว รม ณ
ที่ครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้า
ี สิรมณ
สั่งสมบุญผ่านทางช่องทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน
ี สิกขา
ZOOM เนื่องในเทศกาลสงกรานต์คือวันขึ้นปีใหม่ของไทย ทั้งนี้ได้มีพุทธศาสนิกชนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ
มยังพันเต
ได้เข้าร่วมประกอบพิธีถวายภัตตาหาร
ติจีวะาย
สั่งสมบุญผ่านออนไลน์ ระบบ ZOOM อาทิประเทศนิวซีแลนด์
ผ้าไตรจีวร
สวีเดน อังกฤษ ออสเตรเลีย
สาปาริวารานิ
สหรัฐอเมริกา ออสเตรีย
ผู้เจริญ
ฮ่องกง ญี่ปุ่น และสปป.
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ลาว และในส่วนของประเทศไทยนั้น
มยังพันเต
มีพุทธศาสนิกชนจากหลากหลายจังหวัดเข้าร่วมประกอบพิธีกรรมถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานอาทิ
จตุปัจจยาทิมิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กรุงเทพมหานคร
ขอน้อมถวาย
ระยองพระนครศรีอยุธยา
ตานิภัตตานิสะปะริวารานิ
นครสวรรค์ พิจิตร ชลบุรี ฉะเชิงเทรา
ปะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้า
เชียงราย เชียงใหม่ หนองคาย สกลนคร สงขลา และปทุมธานีเป็นต้น ซึ่งในวันนี้นะครับสำหรับประธานนำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร คือกัลยาณมิตรเยาวภา กัลยาณมิตรสุขตะ ประธานนำกล่าวคำถวายข้าวสาร คือกัลยาณมิตรปุ่นทองอิน ประธานนำกล่าวคำถวายยารักษาโรค คือกัลยาณมิตรสุภักพร และกัลยาณมิตรสุวรรณาตรีสุผล ประธานนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม คือกัลยาณมิตรสุเทพ ไทยยานันท์และกัลยาณมิตรบุญช่วย อินทรโคสิทธิ์ สำหรับประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คือกัลยาณมิตรปณิดา สิทธิพันธ์ และกัลยาณมิตรจิรเดชแกมทอง พร้อมกันนี้ทางคณะเจ้าภาพและผู้มีบุญได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ยังความปลาบปลื้มปิติในบุญให้กับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในวันนี้ รวมถึงผู้มีบุญจากทั่วโลกที่ร่วมกันสั่งสมบุญผ่านทางช่องทางออนไลน์ในระบบ ZOOM
ในพื้นที่นะครับ เพื่อเตรียมรับพรพระเป็นลำดับต่อไป
และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ผู้มีบุญทุกท่านสามารถร่วมพิธีกรรม และสั่งสมบุญในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์
ได้ยืนเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรขณะต่อแถว
ผ่านทางระบบ ZOOM ได้ที่
และกระจายออกด้านข้างเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการถวายนะครับ
www.zoom072.com Meeting ID
และสามารถถวายได้ที่จุดถวายไทยธรรม
892 8398 9294
ด้านหน้าเคาน์เตอร์คณบดีอีกด้วยนะครับ
Passcode 072 ครับ